อ่านะคะเราก็มาต่อกันที่ อี พี ที่สองนะคะต่อเนื่องจาก หัวข้อที่แล้วนะคะก็คือองค์ประกอบของระบบฐานข้อมูลนะคะทีนี้เราจะมาพูดถึงคำศัพท์ที่เกี่ยวข้องในระบบฐานข้อมูลกันนะคะ คำศัพท์ที่เกี่ยวข้องเนี่ยนะคะจะมีลักษณะโครงสร้างภายในที่สามารถนำไปประมวลผล นะคะโดยมีลักษณะการจัดเก็บเป็นสัญญาณดิจิทัลนะคะคือก็จะมีค่าเป็นศูนย์กับหนึ่งนะคะคือปกติแล้วในรายวิชาระบบปฏิบัติการเบื้องต้นนะคะอาจารย์ก็พูดไปแล้วว่าคอมพิวเตอร์เขาไม่รู้จักภาษามนุษย์ นะคะเขาไม่รู้จักกอไก่ขอไข่เขาไม่รู้จัก เอ บี ซี เขาไม่รู้จักอะไรเลยสัญลักษณ์ต่างๆเขาก็ไม่รู้จักนะคะเขารู้จักแค่สิ่งสิ่งเดียวก็คือตัว คือภาษาเครื่องที่ใช้กับเขาก็คือเขาเรียกว่าเลขฐานสองนะคะก็คือมีแค่เลขศูนย์กับเลขเลขศูนย์กับเลขหนึ่งเท่านั้นนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย คอมพิวเตอร์เนี่ยเขาก็เลยจะต้องมีตัวแปลภาษาขึ้นมาเพื่อที่จะให้เราทราบว่า คอมพิวเตอร์เขาเข้าใจสิ่งที่เราสั่งไหมนะคะและเราอ่ะเข้าใจในสิ่งที่คอมพิวเตอร์ต้องการสื่อสารไหมนะคะ คำศัพท์แรกที่จะเอามาใช้นะคะในส่วนของ พื้นฐานระบบของฐานข้อมูลก็คือคำว่า บิตนะคะบิตคืออะไรบิตคือหน่วยเก็บข้อมูลที่เล็กที่สุดในคอมพิวเตอร์นะคะประกอบไปด้วยเลขฐานสองจะมีเพียงแค่สองสถานะก็คือศูนย์กับหนึ่งอย่างที่อาจารย์บอกมีแค่ศูนย์กับหนึ่งนะคะอย่างที่อาจารย์บอกไปเพราะว่า คอมพิวเตอร์เขาจะไม่รู้จักนะคะ A B C กไก่ขอไข่สระแอสระอาเขาไม่รู้จักแต่ถ้าเมื่อไหร่ในคอมพิวเตอร์เครื่องนั้นฐานข้อมูลฐานนั้นมีตัวแปลภาษาเพิ่มเข้ามาเขาเรียกว่า interpreter หรือว่า compiler มันจะใช้สองแบบนะคะมันจะใช้สองแบบ interpreter compiler ต่างกันยังไงนะคะก่อนหน้านี้อาจารย์พูดไปแล้วในรายวิชาระบบปฏิบัติการเบื้องต้นเนาะนะคะให้เราไปย้อนดูได้นะคะทีนี้เราไปดูคำที่สองก็คือ byte นะคะ byte byte ก็คือการนำเอาจำนวนบิตหลายๆบิตมารวมกันเป็นไบต์ปกติแล้วหนึ่งบิต ปกติแล้วนะคะหนึ่งไบต์จะประกอบไปด้วยแปดบิต นะคะทำให้หนึ่งไบต์เนี่ยสามารถสร้างรหัสแทนข้อมูลขึ้นมาใช้แทนอักขระได้แตกต่างกันถึงยี่สิบแปดหรือสองร้อยห้าสิบหกอักขระหรือว่า อักขระรวมไปทั้งสระอาสระไม้เอกไม้โทรวมหมดนะคะทั้งหมดสองร้อยห้าสิบหกอักขระด้วยกันนะคะอันที่สามก็คือเขตข้อมูลเขตข้อมูลในในระบบฐานข้อมูลเราเรียกว่า field นะคะก็คือการนำเอาอักขระต่างๆมารวมกันตั้งแต่หนึ่งไบต์นะคะเราย้อนกลับไปก่อนนะบางคนก็จะงงว่า บิตก็คือเลขศูนย์กับเลขหนึ่ง นะคะ ไบต์ก็คือการนำเอาเลขศูนย์เลขหนึ่งมาเรียงต่อกันให้มันได้หนึ่งอักขระ อย่างเช่นบอใบไม้นะคะบอใบไม้อาจจะ มีเลขศูนย์เลขหนึ่ง ทั้งหมดนะคะรวมกันแปดบิต เนาะรวมกันเป็นหนึ่งไบต์เลขศูนย์กับเลขหนึ่งสลับกันไป รวมกันเป็นหนึ่งไบต์นะคะหนึ่งไบต์เนี่ยอย่างเช่นคำว่าบิตนะคะคำว่าบิตบนเลขหนึ่งข้อที่หนึ่งของเราเนี่ยคำว่าบิตตรงเนี้ยนะคะก็จะประกอบไปด้วยทั้งหมดกี่ กี่บิตคะ ทั้งหมดแปด สาม ยี่สิบสี่ใช่ไหมมีบอใบไม้หนึ่งสระอีหนึ่งต่อเต่าหนึ่งรวมกันเป็นทั้งหมดแปด สี่ สามสิบสองนะคะมีทั้งหมดสามสิบสองบิตสำหรับคำว่าบิตนี้นะคะคำว่าไบต์ก็เหมือนกันนะคะ แปด สาม ยี่สิบสี่ แปด สี่ สามสิบสองถูกต้องไหมนะคะคือเราจะเอาเลขแปดเป็นฐานนะคะในการคูณแต่ละบิตแต่ละบิตเข้าไปนะคะ ก็จะรวมไปจนถึงเขตของเขตข้อมูลนะคะเขตข้อมูลเดี๋ยวถ้าพวกเราได้เข้ามาเรียนที่ห้องเดี๋ยวอาจารย์จะอธิบายอีกครั้งหนึ่งนะคะจะยกตัวอย่างให้ดูว่าเขตข้อมูลหรือว่า field เนี่ยเป็นยังไงนะคะ เราจะเอานำเราจะนำเอาไบต์นะคะที่เรารวมกันตั้งแต่บิตมานะคะมารวมกันเป็นหนึ่งเป็นหนึ่ง field หนึ่ง field ก็คือเขตข้อมูลนะคะอย่างเช่น field ชื่ออาจารย์อาจารย์ชื่ออาจารย์นิชยาอันนี้คือ field หนึ่ง นะคะนามสกุลก็จะเป็นอีก field หนึ่งอายุก็จะเป็นอีก field หนึ่งนะคะแต่เราจะเอาเป็นเราจะประกาศเราจะทำเป็นตัวแปรแล้วเราก็จะเอาข้อมูลของสมาชิกเข้าไปเก็บนะคะ C ก็คือระเบียนหรือว่า record นะคะอันนี้นะอันข้อที่สี่นี้นะระเบียนหรือ record นะคะ ก็จะเป็นกลุ่มของเขตข้อมูลก็คือแสดงว่าเมื่อกี้นะคะเป็นเป็นข้อมูลเป็นเขตข้อมูลของอาจารย์นิชยามีอยู่หนึ่งเขตข้อมูล แต่พอถ้ามีอาจารย์นิชยาอาจารย์ภาวินีอาจารย์ภาคีนัยอาจารย์ณภัทรมารวมกันเขาเรียกว่าระเบียนข้อมูล นะคะระเบียนข้อมูลหลายๆระเบียนข้อมูลที่มันเป็นของอาจารย์นิชยาด้วยอาจารย์ณภัทรอาจารย์ภาคีนัยซึ่งเป็นอาจารย์ประจำสาขาคอมพิวเตอร์ก็จะเป็นแฟ้มข้อมูลของอาจารย์สาขาคอมพิวเตอร์นะคะอันที่หกก็คือ entity entity เนี่ยนะคะจะเป็นในลักษณะที่เราจะทราบว่า entity นี่คืออะไรนะคะ entity ก็คือหมายถึงสิ่งต่างๆที่อยู่ในฐานข้อมูลที่เราอ้างถึงนะคะอาจจะเป็น รูปธรรมอาจจะเป็นคนสัตว์สิ่งของหรือสิ่งต่างๆที่เราจะรู้จักอย่างเช่น entity พนักงาน entity ของนักศึกษา entity การขาย entity ประเภทสินค้านะคะ entity หนึ่ง entity เนี่ยจะมี หลาย attribute นะคะข้อที่เจ็ดนะ attribute หลายๆ attribute รวมกันเป็นหนึ่ง entity อย่างเช่น รูปพรรณสันฐานของอาจารย์เนี่ยนะคะ หนึ่งตัวอาจารย์เองเป็นหนึ่ง entity เนาะในส่วนที่มีผมสีดำผมยาวนะคะเป็นคนผิวขาวเขาเรียกว่า attribute ของ entity หรือว่ารายละเอียดของ entity นั่นเองนะคะอันนี้คือศัพท์เบื้องต้นที่พวกเราจะต้องรู้ในส่วนของฐานข้อมูลนะคะเดี๋ยวถ้าเรามาเรียนออนไซต์ในวันอังคารเดี๋ยวอาจารย์จะอธิบายให้ฟังอีกครั้งหนึ่งเดี๋ยวยกตัวอย่างให้ฟังให้เข้าใจนะคะ ต่อไปนะคะ ประโยชน์ของฐานข้อมูลนะคะก็จะหนึ่งเลยก็คือลดความซ้ำซ้อนของข้อมูล นะคะอย่างเช่นถ้าเป็นเกี่ยวกับงานธนาคารเนี่ยข้อมูลของเราจะไม่ซ้ำซ้อนกันเลยนะคะหรือว่า ระบบล็อกอินเข้าสู่ Facebook ของพวกเราเนี่ยข้อมูลเราก็ไม่ซ้ำซ้อนกันนะแต่ละคนนะคะซึ่งมันจะซึ่งเขาจะเอาเข้าไปเก็บในฐานข้อมูลขนาดใหญ่ของ Facebook เนาะนะคะสองหลีกเลี่ยงความขัดแย้งของข้อมูลที่อาจเกิดขึ้นได้บางครั้งบางทีถ้าเราป้อนข้อมูล ตรงเราคือบางครั้งบางทีเรามีหลายเนาะบางหนึ่งคนอะมีหลายอีเมล หนึ่งคนมีหลายบัญชีในการใช้ Facebook นะคะเขาก็จะตรวจจับว่าทำไมคนคนนี้นะคะมีหลาย Facebook จังหน้าตาก็เหมือนกันคือ เอ ไอ อ่ะมันฉลาดนะคะเวลามันจะจับ พวกเราเคยอัพรูปแล้วมันแท็กเองอัตโนมัติไหมมันจะขึ้นมาบอกเลยว่าคนนี้คือใครคนนี้คือใครอันนี้เขาเรียกว่าความฉลาดของ เอ ไอ นะคะเขาจะเรียกเขาเรียกว่าสามารถหลีกเลี่ยงความขัดแย้งของข้อมูลที่มันซ้ำกันได้ นะคะ สาม สามารถใช้งานใช้ข้อมูลร่วมกันได้อะอย่างเช่นที่อาจารย์พูดถึงคำว่าแท็กเนาะระบบในระบบของ Facebook เนี่ยของเขาจะมีตัว เอ ไอ ตัวหนึ่งที่สามารถตรวจจับหน้าได้ นะคะอย่างเช่นอาจารย์หรือว่าเราหลายๆคนถ่ายรูปรวมกันปุ๊บพอเราอัพปุ๊บเนี่ยมันจะรู้เองอัตโนมัตินะคะว่า หน้าคนนี้ยืนอยู่ตรงนี้เป็นใครแล้วมันก็จะเหมือนกับเป็นคำแนะนำให้เราแท็กไปหาไปหาเพื่อนคนนั้นนะคะอันที่สี่ก็คือสามารถควบคุมความคงสภาพของข้อมูลได้ห้าการบริหารจัดการนะคะของข้อมูลสามารถทำได้โดยง่ายหกอย่างที่อาจารย์บอกว่าความเป็นอิสระระหว่างโปรแกรมประยุกต์และข้อมูลเนี่ยเราสามารถเราอยู่ที่ไหนเราก็สามารถใช้งานพวกข้อมูลเหล่านี้ได้นะคะเจ็ดสามารถสร้างระบบความปลอดภัยให้กับข้อมูลได้จริงๆแล้วนะคะความปลอดภัยของระบบข้อมูลมันจะมีในตัวอยู่แล้วหนึ่งเลยนะคะถ้าเป็น ของในส่วนของ Windows นะคะหรือว่า iOS เนี่ยเขาจะมีระบบป้องกันของเขาอยู่แล้วนะคะ อ่าทีนี้เราไปดูรูปแบบของระบบฐานข้อมูลกันบ้างนะคะรูปแบบของระบบฐานข้อมูลก็จะมีหลาย หลายรูปแบบด้วยกันนะคะแต่ที่เราจะต้องศึกษาก็คือมีสามรูปแบบรูปแบบที่หนึ่งก็คือรูปแบบข้อมูลเชิงลำดับชั้นนะคะอันที่สองคือรูปแบบข้อมูลแบบเครือข่าย สามข้อมูลแบบข้อมูลเชิงสัมพันธ์ในหนังสือเล่มนี้จะรวมทั้งหมดสามรูปแบบนี้ไว้ด้วยกันนะคะเดี๋ยวออนไซต์เดี๋ยวอาจารย์จะให้พวกเราลองเขียน รูปแบบ ทั้งสามรูปแบบนี้นะคะในคาบเรียนแล้วกันเนาะเราจะมาดูว่านักศึกษาเข้าใจมากน้อยเพียงใดนะคะเดี๋ยวอาจารย์จะอธิบายอีกครั้ง ใน ใน ชั้นเรียนนะคะ อ่ะทีนี้นะคะ อาจารย์ก็ขอจบเนื้อหาหน่วยที่หนึ่งไว้เพียงเท่านี้นะคะเดี๋ยวเราจะมาเพิ่มเติมกัน ในชั้นเรียนที่ออนไซต์นะคะวันที่เก้าเนาะวันอังคารที่เก้าเราเรียนตั้งแต่ เรียนตั้งแต่แปด เก้าโมงไปจนถึงเที่ยงนะคะเดี๋ยวเรามีเวลาเยอะพอสมควรเดี๋ยวอาจารย์จะมาบอกว่าโปรแกรมที่เขานิยมใช้ในปัจจุบันน่ะมีอะไรบ้างนะคะสำหรับวันนี้นะคะ อาจารย์ขอฝากไว้เพียงเท่านี้แล้วก็ใบงานนะคะใบงานอาจารย์ส่งเข้าไปในอัลบั้ม ในห้องในไลน์กลุ่มห้องเรียนของเราแล้วนะคะนักศึกษาสามารถไปดาวน์โหลดได้เลย นะคะหรือนักศึกษาอาจจะดูโจทย์แล้วเขียนลงในสมุดแล้วเอามาส่งในห้องเรียนก็ได้นะคะสำหรับวันนี้อาจารย์ฝากเอาไว้ไว้เพียงเท่านี้สวัสดีค่ะ